ลมกรดสาวไทยตัดพ้อพลาดเหรียญเอเชียนเกมเพราะนมเล็กกว่า หลังจากที่น้องน่าน ศุภานิช ภูลเกิด ลมกรดสาวทีมชาติไทย วิ่งแข่ง100 เมตร ต้องพลาดเหรียญทองแดงเอเชียนเกมไปแบบฉิวเฉียด โดยเข้าเส้นชัยตามหลังอัลคาดีอาจาซาซาอีดจากบาเรน ห่างกันแค่ 0.006 วินาที ชนิดต้องตัดสินกันด้วยภาพถ่าย ซึ่ง photo finish เป็นภาพปรากฏว่าหน้าอกของนักวิ่งสาวบาเรนเข้าถึงเส้นชัยก่อน ล่าสุดน้องน่าน ศุภนิช ภูลเกิด ได้โพสต์ตัดพ้อชะตาชีวิตผ่านสื่อโซเชียลส่วนตัวว่า ถ้าทำเต็มที่แล้วไม่มีอะไรต้องเสียดาย แต่เสียใจมาก 0.006 ไอ้น่าน มึงแพ้เขาตรงที่นมเล็กกว่า แต่ก็ดีใจมากที่สร้างสถิติใหม่ให้กับตัวเองได้อีกครั้ง 11.35 ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม คอยเชียร์ และให้กำลังใจมาตลอด แล้วน่านจะกลับมาสู้ใหม่อีกครั้งในวิ่งผลัด4คูณ100 เมตร แฟนกีฬาชาวไทยก็อย่าลืมส่งใจเชียร์น้องน่านในการแข่งขันวิ่งผลัด4คูณ100 เมตรเป็นรายการต่อไปด้วยนะครับ และขอความร่วมมือ คอมเมนต์อย่างสุภาพกันด้วยนะครับผม คิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ หากชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการนำเสนอคลิปต่อไปด้วยนะครับ